สบายดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องไม่สกูทุกคนเนาะวันนี้มาพบมาพบครับช่องมายองน้าไรายกเกา่าพี่น้องวันนี้หา่าไร,ร,บรอ,อ,อบไก่เนาะกินแหลกเนาะนาแหลกเจ็บแสบปายองเห็ดเองแล้วทุกคนอบไก่เห็ดเองกินเองเองนาะไก่ตัวหนึ่งนั่นก็เนาะไปยิงเงาไก่ปลาอบไก่ลานี่แหละอาหารสูตรเด็ดเลยอบไก่สูตร้ายองนเนาะแต่ว่าคันยุทธทยเขาจะเริยนว่าไก่ไตหนาไม่ยังประมาณนี้แหละนี กดีแหละตอนพักตอนอันนี้วายองว่ะวายองแรงเนาะบ่ได้ทายเนาะไม่ไทายท,ายทายุกคนเบืองทายตอนนี้เลยแหละกกินทิทานเอามทายทายุกคนแล้วไปเจอแล้วไปเจอกันตอนกินะกนะทุกคนเนาะแล้วคราสิเดี๋ยวอยูกินเนี่ลยอะไระเดี๋ยวไปขอ,อกันแหะมุงเกามุงเกาที่เกาเวลาเดิมสบายดีสบายดีพี่น้องมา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 สบายดีอีกเจอนึงเนาะ อกไก่นะโชว์บอยองแ่แบน้ำมนันงีงกแรงเหมือนกันเลยทุกคนนี่อบไก่ตัวหนึ่งแบบเลยอืมาขวาวแสบครับนีมาก,กับแม่บ้านเพื่อนแม่บ้านนึงกินทังขางเบ้าข้อขากรอกเลย สนามตรงมสงบายอืปากเรื่องแสบบแล้วหรอไม่สมลลสมูลนะบางคนสมมูลมาย้อนเทเด่นไลแสบ,บสมมูลเลยเทเดงแบ่บเองากแบบ เป็นเลยเปี่ยวอะไรหอเองนะหอประมาณหาห,อหอ่อหุ้มห่อตัวอยองหอ่อม,ม,มีใบบางยมนำมักใบบางยมหอสองท้ยใบบายบงยมนำผักเสร็จแล้วเป็นผักแล้วเปี่ยวแห้งแล้วแล้วใครตัวเย็นไหวฮะ กินได้ยาผสมประเทียทองบไม่นึองนะแทบเยอะร็แล้วมาเศร้าขายได้เฉนกินหรอกที่มึงกว่าแสบเลย,ยนะสมสมุติให้เองดก่อนกินก่อนไม่เอาไ ขาว่าดูเลยออกมาแล้วมาเลยของขดต่างขาวขมุงม่วงใส่ัง้งมาคามทั้มุ้งม่วง จะยังงลงไม่เอาอมันจอบอย่งมันมีวิวทั้งขาถ่ายแล้วก็เลยแบบถ่ายเอาตอนนาเอาเ,เต็มเลยถ่ายหนาพควองกินครับทุกคนแ,แบบอยู่ไา้คนกับที่แก้งงานแก้งนี้ยกกล่องอาทุกคนเบิง่งเนาะอันนี้มันกินแบบแบบที่แอตเตอร์อรถ ที่แบบที่ไอ้ตอร์แบบชุ่มแบบมา,าร้าวทินเราหน้าเนี่ยจีแตรงเดียวเลยอืมกินอยู่ป่าอยู่ยังยังมาถายกินวิวธรรมชาติเนาะทางล่างทางขางเนาะันวกอะเด้งกินเด้งแฉบเอง กินเองแสบเอง <c oughs> ไมนบางโย وم, นะมเนาะในบายมคือถ้าไท้คนโูรายได้แบมยโยมอสอมมอย่งาง,าางบ้านข้าไทยริงกลับจาเคยวะเคย,ยคเห็นปะไใ่ยังเห็นไหนเห็นไหนกินใสป่ป่ มาเนี่ยหมดปากเลยแม่มาแม่มข้างมุลโลแห้นะมันกัดแต่ว่ามุลโลนเลยมากัดกัดมันแม่ตัวเองปวดเพราะอะไตัวน่ะเาร็จแล้วแรงเข้าไปนู่นน้ำแหละมุลงลนเลยอืม เอาเอาน,นี่ยก็เต็มดิบเนาะชือมันนึงยังม่สองเวลาอืมเาไปไมู่คือถี่มากชิองเวลาอ่ะพี มันหมดเนี่ยกขอนมา n นั่นไม่ไ <c oughs> <c oughs> หานดีมาเลยแหละดีทุกคนโอเคหารดีนเนา,า,า,เา,านะจับ ก็ชมน,น้บรนนิย <c oughs> ายนังโมโัานั่มันแหนถ้าใชยนังมูลนัาบริษงเนนบุญลงอา <c oughs> ลง,งอ่ะทิบ้านเนี่ย <c oughs> จะกล้างถือสร้างอยู่วะสร้างถือสร้างอยู่วะ you uh -huh. เอาเลยนาะทุกคนเนาะไอ้เห่ากินข่าวกินนามแ,แนะ่เลยเนาะเก็บข่าขาวเรียบร้อยอิ่มเรียบร้อยคลิปนี้กับจิตไทยประมาณนี้เนานะทุกคนฝากพ่อแม่พี่น้องทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพเป็นกำลังใจให้ช่องวายองายายนะยมามให้แรงในเด้อมารหาคลิปเห่ากะอย่าลืมก,ไกดไลค์กดแชร์เห่าในเด้อฝากคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ สำหรับคลิปนี้บอยองชิเลกาวคำว่าสบายดีสบายดีเอาไว้เจอกันคลิปหน้าทุกคนบ๊ายบาย